สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้ครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเป็นเรื่องสั้นตอนๆที่ดัดแปลงมาจากหนังสือขายดีในปี 1984 ของ Clive Barker ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของชายเจ้าของร้านหนังสือเก่าคนหนึ่งที่ได้ถูกเบนเน็ตชายจากแก๊งทวงหนี้ฆ่าตาย ซึ่งก่อนที่เขาจะตายชายเจ้าของร้านได้บอกที่ซ่อนหนังสือกับเบนเน็ตซึ่งมันก็คือหนังสือหายากที่มีชื่อเรียกว่าหนังสือเลือดเบนเน็ตและเพื่อนร่วมแก๊งของเขาต้องการหนังสือเล่มนี้ จึงได้มุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่มีชื่อเรียกว่าเรเวนมัวซึ่งเป็นเขตรกร้างและขึ้นชื่อในเรื่องความสยองขวัญ เรื่องที่ 1 เป็นเรื่องราวของเจนน่าที่อาศัยอยู่กับพ่อแม่ในคฤหาสน์ริมทะเลของพวกเขา ครอบครัวของเจนน่านั้นได้พาตัวลูกสาวมาอยู่ที่นี่ เพื่อเยียวยาจิตใจ และบำบัดโรคซึมเศร้า ภายหลังจากที่แฟนหนุ่มของเจนน่าได้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย เจนน่าที่แอบได้ยินพ่อกับแม่พูดคุยกันว่าจะส่งตัวเธอไปรักษาที่โรงพยาบาล หลังจากที่เจนน่าดื้อไม่ยอมกินยามาเป็นอาทิตย์แล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้นเจนน่าจึงได้ตัดสินใจแอบหนีออกจากบ้านไป โดยขโมยเงินสดติดตัวไปด้วย เธอได้ซื้อตั๋วรถบัสเดินทางไปที่ LA ก่อนที่จะกระโดดลงกลางทาง เพราะหวาดกลัวว่าจะมีคนติดตามมา ขณะที่เธอกำลังจะเดินข้ามถนนไปที่คาเฟ่ เจนน่าก็เกือบถูกรถของเบนเน็ตพุ่งเข้าชนเธออย่างจัง ซึ่งเบนเน็ตกำลังเร่งรีบเดินทางไปที่เรเวนมัว ที่ภายในคาเฟ่ เจนน่าได้พยายามค้นหาบ้านเล็กๆที่เธอพอจะใช้ซุกหัวนอนได้ จนได้เจอกับบ้านที่แบ่งให้เช่าห้องนอน ของสองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีชื่อว่าเอลลี่กับแซม เจนน่าได้ไปทำความรู้จักกับเควินแขกอีกคนหนึ่งที่เข้ามาพัก ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงหลอนที่ดังตะกุกตะกักออกมาจากผนังห้อง เอลลี่ได้มาชักชวนเจนน่าให้ไปดื่มน้ำชาด้วยกัน เธอได้ถามกับเจนน่าว่าเจนน่าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงใช่ไหม เพราะเธอสวมหูฟังอยู่ตลอดเวลา แต่เจนน่าก็บอกว่าเปล่า สาเหตุที่เธอใส่หูฟังก็เพื่อตัดเสียงรบกวนภายนอก เอลลี่ได้แนะนำตัวเองว่าเธอเคยเป็นพยาบาลมาก่อน ส่วนแซมสามีของเธอนั้นเขาก็เป็นช่างไม้ ทุกคนได้สังเกตเห็นถึงแมลงสาบที่โผล่ขึ้นมาบนพื้น ก่อนที่เอลลี่จะค่อยๆหยิบมัน และนำไปปล่อยที่ข้างนอก สองสามีภรรยาได้บอกว่าบ้านหลังนี้มีปัญหาเรื่องแมลง แต่เอลลี่ก็ไม่อยากฆ่ามัน เพราะเธอคิดว่าทุกๆชีวิตมีค่า หลังจากที่เจ้าของบ้านขอตัวเข้านอน เจนน่าและเควินได้เข้ามานั่งพูดคุยกันทำให้รู้ว่าเควินนั้นเดินทางมาที่นี่เพื่อหาที่เรียน ส่วนเจนน่าก็บอกว่าเธอกำลังมุ่งหน้าไป LA เพื่อหนีเรื่องร้ายๆและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อเควินยกชาขึ้นมาซด เจนน่าก็ออกอาการประหม่าอย่างเห็นได้ชัด เธอได้บอกกับเควินว่าเธอป่วยเป็นโรคมิโซโฟเนีย หรือโรคประสาทไวต่อเสียง ซึ่งถ้าเธอเลือกได้ เธออยากเกิดมาหูหนวกมากกว่า เจนน่าได้แสดงความคิดแบบคนเป็นโรคซึมเศร้า และไม่รักตัวเองเท่าที่ควร เควินที่เห็นแบบนั้น จึงได้ชักชวนเจนน่าไปดื่มกาแฟกันตอนเช้า ก่อนที่เธอจะออกเดินทางต่อ ซึ่งเจนน่าก็ตอบตกลง เจนน่าได้ใส่หูฟังเพื่อที่พยายามนอนหลับ ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงกระซิบและตัวเกร็งจนถึงขนาดเปล่งเสียงออกมาไม่ได้ เธอเห็นเควินพยายามเดินเข้ามาหา ก่อนที่เขาจะถูกใครบางคนลากตัวไป เอลลี่ได้เข้ามาถอดหูฟังของเจนน่าก่อนที่แซมจะเข้ามาวัดขนาดตัวของหญิงสาว ซึ่งเจนน่าก็ออกมาเป็นแมลงจำนวนมาก และสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาในตอนเช้าราวกับว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝัน เจนน่าได้เดินออกมาข้างนอก และเจอแซมอยู่ที่ระเบียง แซมได้บอกกับเจนน่าว่าเขารู้สึกอิจฉานกที่บินไปไหนมาไหนได้อย่างเสรี ซึ่งเจนน่าก็ได้บอกแซมว่าจริง ๆ แล้วพวกนกมันไม่ได้มีความสุขเลย ที่เราเห็นว่ามันบินตลอดเวลานั้น เป็นเพราะว่าพวกมันต้องดิ้นรนหาอาหารทำให้แซมต้องล้มเลิกความตั้งใจ ที่จะชักชวนเจนน่าคุยต่อ หลังไปรอเควินอยู่ในคาเฟ่อยู่นาน แต่เควินก็ไม่ยอมมาสักที จนทำให้เจนน่านั้นรู้สึกหงุดหงิด เธอได้เห็นชายแก่แปลกหน้า ที่สะกดรอยตามเธอมาตั้งแต่รถบัส จึงได้วิ่งหนีไปที่หลังร้าน และย้อนกลับไปที่บ้านพัก เจนน่าได้เล่าให้เอลลี่ฟังว่า เธอไปรอเควินที่คาเฟ่แต่เควินไม่ยอมมาตามนัด เอลลี่ก็เลยบอกว่าเควินนั้นเช็คเอาท์ออกไปแล้ว เอลลี่ได้พาตัวหญิงสาวไปชมสวนสมุนไพรเพื่อทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย ก่อนที่เอลลี่จะพูดขึ้นมาว่า บางทีเธอก็อยากเป็นผักพวกนี้ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีแต่ความทุกข์ เจนน่าเลยถามเอลลี่ว่าเธอมีลูกไหม ซึ่งเอลลี่ก็ได้บอกว่าเธอเองก็มีลูกแฝด แต่โชคร้ายที่แฝดชายดันตายหลังคลอด จนทำให้เหลือแต่แฝดหญิงคนเดียว ในตอนนี้เธอมีหลานสองคนและครอบครัวของเธอก็สนิทสนมกลมเกลียวกันมากๆ เอลลี่ได้ขอให้เจนน่าระบายความอัดอั้นตันใจของเธอออกมา ซึ่งเจนน่าก็ได้เล่าว่าแฟนหนุ่มมหาลัยของเธอเพิ่งจะเสียชีวิตไป เขาฆ่าตัวตาย และเจนน่าก็เห็นด้วยกับเอลลี่ว่าโลกใบนี้นั้นมันมีแต่ความทุกข์ พ่อแม่ของเจนน่าพยายามพาตัวเธอไปบำบัดที่โรงพยาบาล ซึ่งเอลลี่ที่เป็นพยาบาลมาก่อน ก็เลยบอกกับเจนน่าว่าโรงพยาบาลทั่วไปนั้นมีแต่จะเลี้ยงไข้ ซึ่งถ้าหากเจนน่าไม่มีที่ไปสองสามีภรรยาก็ยินดีที่จะดูแลเธอให้ แต่ถ้าเธอยืนยันที่จะไป แซมก็จะอาสาไปส่งให้ถึง LA ซึ่งเจนน่าก็ได้ตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป เมื่อตกกลางคืน เจนน่าได้ยินเสียงออกมาจากผนัง ก่อนที่เธอจะตัดสินใจแง้มผนังดู และได้เห็นมือคนแปลกหน้าอยู่ภายในนั้น ในตอนแรกเจนน่าก็คิดว่าเธอเห็นภาพหลอน เธอจึงได้ตัดสินใจเปิดผนังออก ก่อนที่เจนน่าจะได้เห็นคนถูกซ่อนอยู่ภายในนั้น ซึ่งพวกเขามีสภาพเหมือนกับผัก เธอจึงรีบส่งข้อความไปหาเควิน เพื่อให้เควินรีบโทรหาตำรวจ เควินก็เลยบอกกับเจนน่าว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งตำรวจให้ และบอกให้เจนน่ารอเขาอยู่ที่นั่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่คุยตอบโต้กับเจนน่าก็คือเอลลี่ที่ใช้โทรศัพท์ของเควินส่งข้อความตอบโต้กันกับเธอ เอลลี่ได้มาเคาะประตูห้องของเจนน่าก่อนที่จะถูกเจนน่าตีจนสลบไป เอลลี่พยายามหาทางหนีออกไปจากบ้าน ก่อนจะพบว่าประตูหน้าต่างทุกบานนั้นถูกล็อกตายหมดแล้ว เธอจึงได้หนีไปซ่อนตัวที่ชั้นล่าง ก่อนที่จะได้พบกับคนแปลกหน้าที่อยู่ในลักษณะคล้ายกับผัก ยื่นมือมาคว้าเธอเอาไว้ เจนน่าที่ตกใจจึงได้พยายามหนีออกมา และได้ถูกแซมกับเอลลี่ล็อกตัวฉีดยาสลบไป เมื่อเจนน่าได้สติกลับคืนมา แต่เธอขยับตัวไม่ได้ เอลลี่ได้มาเฉลยว่า เธอนั้นต้องการที่จะรักษาเจนน่า เพราะเธอทนเห็นเจนน่าต้องทุกข์ใจไม่ได้อีกแล้ว เอลลี่มีวิธีการรักษาคนไข้ในรูปแบบของเธอเอง โดยที่ก่อนหน้านี้นั้น ลูกสาวของพวกเขาได้แวะมาหาพ่อแม่ที่บ้าน เพื่อบอกเล่าปัญหาทุกข์ใจเกี่ยวกับครอบครัวของเธอ ซึ่งเอลลี่กับแซมก็ได้จัดการปัญหานี้ โดยการทำให้ครอบครัวของลูกสาวกลายเป็นผักสวนครัว เพื่อที่ทั้งคู่จะได้ดูแลพวกเขาไปตลอด ลูกเขยที่พยายามขัดขืนได้ถูกกำจัดทิ้งไป ไม่ต่างไปจากวัชพืช สาเหตุที่สองสามีภรรยาคู่นี้ เปิดแบ่งห้องให้คนอื่นเช่า ส่วนหนึ่งก็ทำเพื่อหารายได้ และอีกส่วนหนึ่งก็ทำเพื่อตามหาคนที่ต้องได้รับการรักษาแบบเดียวกับเจนน่า ซึ่งเอลลี่ก็ได้บอกกับเจนน่าว่า ตอนนี้เควินเองก็ลงไปรอเธออยู่แล้วที่ด้านล่าง ซึ่งปัญหาเดียวของการเลี้ยงดูมนุษย์ผักของพวกเขา ก็คือพวกเหล่าแมลงที่ได้กลิ่นเน่าของเนื้อ และออกมาแทะเล็มคนพวกนั้น เจนน่าที่กำลังจะถูกควักลูกตาออก ได้ถูกใครบางคนมาขัดจังหวะด้วยเสียงออดที่หน้าประตู ซึ่งคนคนนั้นก็คือชายแก่ที่สะกดรอยตามเจนน่ามา โดยที่ในความเป็นจริงแล้ว ชายแก่คนนี้นั้น ก็คือพ่อแฟนของเจนน่าที่ไม่เชื่อว่าลูกชายของเขาจะตัดสินใจฆ่าตัวตาย เขาจึงได้เฝ้าดูพฤติกรรมของเจนน่าเผื่อว่าเจนน่านั้นอาจจะเป็นฆาตกรที่ลงมือฆ่าลูกชายของเขา เอลลี่ได้เข้ามาพูดคุยกับชายแก่ และบอกว่าเจนน่านั้นออกจากที่นี่ไปแล้ว ซึ่งชายแก่ก็ไม่ยอมเชื่อและยืนยันว่าเขาซุ่มดูอยู่ด้านนอก และยังไม่ได้เห็นตัวเจนน่าที่เดินออกไปเลย เอลลี่จึงได้ชักชวนชายแก่เข้ามาภายในบ้าน ก่อนที่เขาจะถูกแซมลอบฆ่าจนเสียชีวิต ระหว่างที่สองสามีภรรยากำลังจัดการกับศพของชายแก่ เจนน่าที่เริ่มขยับตัวได้ จึงได้รีบปีนหนีไปทางหน้าต่างห้องครัว เธอได้เห็นศพคนถูกเลื่อยทิ้งในเพิงพัก และได้แอบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในรถพ่อของแฟน เจนน่าที่ซ่อนตัวอยู่ที่เบาะหลัง เพื่อรอโอกาสที่รถคันนี้จะออกไปข้างนอก แล้วเธอจะได้ชิงหลบหนีไป ทั้งแซมและเอลลี่ได้เอาศพของชายแก่มาไว้ในรถ ก่อนที่จะพากันขับรถคันนี้หนีออกไปนอกเมือง เมื่อเดินทางถึงหน้าผาที่สูงชัน พวกเขาก็ได้จัดฉากทำเหมือนว่าชายแก่นั้นประสบอุบัติเหตุ ขับรถพุ่งตกเหวไป เมื่อรถเคลื่อนตัวตกหน้าผา พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเจนน่าที่ดันซวยอยู่ในรถคันนั้นด้วย เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องราวของไมค์ลูกชายของแมรี่ศาสตราจารย์สาวที่เขียนหนังสือเปิดโปงพวกแอบอ้างในเรื่องเหนือธรรมชาติ ไซมอน หนุ่มวัย 30 ที่อ้างตัวเองว่าเป็นร่างทรง ได้มาอาศัยอยู่กินกับแมรี่ หลังจากที่เขาได้เจอกับแมรี่ และได้อ้างว่าไมค์ลูกชายของแมรี่เป็นคนส่งเขามา ซึ่งแมรี่ในตอนนั้นก็ทำหน้าแปลกใจ เพราะไซมอนคือคนแปลกหน้า และก็ไม่น่าจะรู้จักลูกชายของเธอ ไมค์ลูกชายของแมรี่นั้นเสียชีวิตไปเพราะโรคมะเร็ง ซึ่งก่อนตายลูกชายของเธอได้ถามว่า แม่ฮะ แม่รู้ไหมว่าคนตายแล้วไปไหน โดยที่แมรี่เองก็อ้ำอึ้งที่จะตอบคำถามลูก ก่อนที่จะบอกกับลูกชายของเธอว่า การตายก็คือการนอนหลับยาว ซึ่งไมค์ก็บอกกับแม่ของเขาว่า เขาอยากอยู่กับแม่ตลอดไป ต่อให้ตายไปแล้วก็ตาม หลังสูญเสียลูกชายไป แมรี่ก็ยังคงเสียใจอยู่ทุกวัน จนกระทั่งได้มาเจอกับไซมอน ร่างทรงวัย 30 ที่พิสูจน์ให้เธอเห็นว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริง เขาได้ทำการทดลองให้เธอดู โดยการเปลือยกายว่าเขาไม่ได้ตุกติกอะไรทั้งนั้น และขังตัวเองเอาไว้ภายในห้องเปล่าๆ เพื่อให้พวกนักวิทยาศาสตร์และรวมไปถึงแมรี่ที่สังเกตการณ์ระหว่างที่ทำการทดลอง ไฟฟ้าก็เกิดขัดข้อง ตามมาด้วยเสียงกรีดร้อง และเมื่อไฟสว่างขึ้น ข้อความสีแดงเหมือนเลือด ก็ปรากฏอยู่เต็มผนังห้อง ซึ่งมันดูคล้ายข้อความจากพวกคนตาย ก่อนที่ไซมอนนั้นจะลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่บนพื้น แมรี่ได้เห็นข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า ผมไม่ได้นอนหลับเลยฮะแม่ ซึ่งน่าจะเป็นข้อความจากลูกชายของเธอ หลังจากเหตุการณ์นั้น แมรี่ก็รับรู้ได้ว่า ลูกชายของเธอยังคงมีตัวตนอยู่ แมรี่และไซมอนได้สานสัมพันธ์กัน และตัดสินใจคบหากัน เธอกับไซมอนได้ร่วมระดมทุน ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมา เพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับโลกหลังความตาย ซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จและมีผู้ร่วมทุนเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งในคืนหนึ่งที่แมรี่จับได้ว่าไซมอนแอบเล่นชู้สวมเขาให้กับเธอ ซึ่งไซมอนเป็นคนตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น เพื่อที่แมรี่จะได้ขอเลิกกับเขา เพราะเขาได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการแล้ว เขาได้ยอมรับสารภาพกับแมรี่ว่าเขาเป็นคนกุเรื่องร่างทรงขึ้นมาเอง โดยการถามเรื่องของไมค์ผ่านจากปากสามีเก่าของแมรี่ และเรื่องที่เกิดขึ้นภายในแลบทดลองวันนั้น เขาได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยการจ้างช่างไฟของตึกให้ตัดไฟ ส่วนสีแดงบนผนังที่ปรากฏขึ้นมา มันถูกเขียนเอาไว้ด้วยสารฟีนอลเทลีน ซึ่งมันจะทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียโดยตรง ภายหลังจากที่ไซมอนได้พ่นแอมโมเนียเข้าไป ข้อความสีแดงจึงได้ปรากฏขึ้น ส่วนที่ไซมอนเป็นลมชักนั้น เพราะเขาได้ฉีดยาที่ตัวเองแพ้เข้าไปในร่างกาย จนทำให้เกิดอาการชักขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นแผนการของไซมอน ไซมอนได้ขู่แมรี่ว่า ถ้าเธอคิดที่จะเปิดโปงเรื่องนี้ เธอก็จะต้องพลอยซวยไปด้วย เพราะมูลนิธิแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาร่วมกัน แมรี่ที่ทุกข์ใจและทำอะไรไม่ได้ จึงได้หนีขึ้นไปบนห้องนอนของลูก และได้เห็นข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า พามันมาหาพวกเรา แมรี่ได้เห็นลูกชายนอนรอเธออยู่บนเตียง ในเช้าวันรุ่งขึ้น แมรี่ได้บอกไซมอนว่าเธอจะยอมร่วมมือด้วย และได้บอกให้ไซมอนไปเตรียมตัว เพื่อรอต้อนรับพวกนักลงทุน เมื่อตอนกลางคืนมาถึง แมรี่ได้บอกกับแขกที่มาร่วมงานว่า วันนี้ไซมอนจะอาสาทำการทดลองให้ทุกคนดูทำให้ไซมอนรู้สึกแปลกใจว่าแมรี่จะมาไม้ไหน แมรี่ได้พาไซมอนไปที่ห้องนอนของลูก ก่อนจัดการเปลื้องผ้าเขาและขังไซมอนเอาไว้ภายในนั้น แมรี่ได้บอกกับแขกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเปิดประตูโดยเด็ดขาด ซึ่งภายในห้องนอนของลูกไซมอนได้ถูกผีหลายตัว พุ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายเขา ก่อนที่จะสลักชื่อ พร้อมกับเรื่องราว เอาไว้บนผิวหนังของชายหนุ่ม โดยที่ไซมอนนั้นอยู่ในสภาพที่เลือดซิบและตามเนื้อตามตัว เต็มไปด้วยรอยสลักของตัวหนังสือ และเขาก็คือหนังสือเลือดที่ชายเจ้าของร้านพูดถึง เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องราวของเบนเน็ตชายจากแก๊งทวงหนี้โหด ที่เขาอยู่ในตอนต้นเรื่อง หลังแวะไปที่คาเฟ่ร่วมกับสตีฟเพื่อนร่วมแก๊งของเขา เบนเน็ตก็ได้รีบเดินทางไปที่เรเวนมัวเพื่อตามหาหนังสือเลือด รถของพวกเขานั้นเกือบชนเข้ากับเจนน่าที่เดินข้ามถนนมาพอดี ที่เรเวนมัวนั้นคือเมืองร้าง ตั้งแต่เกิดเรื่องร้ายๆในสมัยอดีต เบนเน็ตตั้งใจเอาไว้ว่าเขาจะตามหาหนังสือเลือด และจัดการขายมัน เพื่อจะย้ายไปอยู่กับแฟนที่เม็กซิโก ทั้งคู่ได้เจออะไรบางอย่างวิ่งตัดหน้ารถไป ก่อนที่รถที่พวกเขาขับมานั้นจะดับลง เบนเน็ตจึงได้ลงไปเช็คเครื่องยนต์ ก่อนที่สตีฟจะถูกใครบางคนเรียกตัวไป เบนเน็ตได้เดินตามหาเพื่อนไปที่โบสถ์ร้าง ก่อนที่สตีฟจะได้บอกกับเขาว่า แม่ของสตีฟที่ตายไปแล้ว ได้มาชักชวนลูกชายให้ไปอยู่ด้วยกัน ในโลกที่มีแต่ความสุข สตีฟได้ลั่นไกใส่ตัวเอง เพื่อตัดสินใจฆ่าตัวตายตามแม่ไป เบนเน็ตที่รู้สึกหวาดกลัว จึงได้รีบวิ่งกลับไปที่รถ ก่อนที่รถที่ดับอยู่จะติดขึ้นมาเอง และพยายามวิ่งไล่ชนเบนเน็ต รถของเบนเน็ตนั้นได้พุ่งชนเข้ากับรถที่จอดอยู่ เบนเน็ตได้เดินตามหาหนังสือเลือดมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีแสงไฟส่องสว่างเพียงหลังเดียว เบนเน็ตจึงได้ถือปืนย่องเข้าไปภายในบ้าน และได้พบกับแมรี่ที่อายุมากอยู่ภายในนั้น เบนเน็ตได้ถามกับแมรี่ว่าหนังสือเลือดอยู่ที่ไหน ถ้าเธอยอมมอบมันให้เขา เขาจะยอมกลับไปแต่โดยดี และไม่มีใครต้องตาย แมรี่จึงได้บอกกับเบนเน็ตว่าหนังสือเลือดอยู่ที่นี่ และมันกำลังมองเบนเน็ตอยู่ เบนเน็ตได้มองเห็นไซมอน ที่มีข้อความสลักอยู่เต็มตัวนั่งอยู่ภายในห้อง โดยที่ข้างหลังของแมรี่ก็คือไมล์ลูกชายของเธอที่ตายไปแล้ว แมรี่ได้อธิบายกับเบนเน็ตว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนมาตามหาหนังสือเลือด และจุดจบของเบนเน็ตก็ได้ถูกสลักเอาไว้บนตัวของไซมอนแล้ว เลเวนมัวหรือสถานที่แห่งนี้นั้น คือจุดศูนย์รวมของคนตาย เบนเน็ตได้หลอนว่ากองทัพหนูได้บุกขึ้นมาไต่ตามเนื้อตามตัวของเขา เขาจึงได้ใช้มีดแทงไปที่พวกมัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเบนเน็ตกำลังทำร้ายตัวเองอยู่ เบนเน็ตได้ใช้มีดแทงตัวเอง จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และได้เดินหลงทางออกมาจากเรเวนมัว เขาได้เข้าไปถูกฆ่าตายที่บ้านของเอลลี่กับแซมสองสามีภรรยาโรคจิต ซึ่งศพของชายที่เจน่าเห็นในเพิงพักนั้น ก็คือศพของเบนเน็ตนี่เอง เจน่าได้สติกลับคืนมาภายในโรงพยาบาล หลังจากที่เธอรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์มีคนช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ทัน ซึ่งผู้ตำรวจได้สันนิษฐานว่า พ่อของแฟนเธอนั้นคงจะแค้นเจนน่าที่ทำให้ลูกชายของเขาตาย ก็เลยตัดสินใจวางยาสลบเจนน่าแล้วขับรถพุ่งลงหน้าผาไป แต่เจนน่าก็ไม่ยอมพูดจอมจาอะไร และเดินทางกลับมาที่บ้าน เธอได้นึกถึงวันที่แฟนหนุ่มของเธอเสียชีวิต เขาได้โทรมาปรึกษาเธอว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า และมีบางครั้งบางทีเขาก็คิดอยากจะฆ่าตัวตาย ซึ่งเจนน่าที่รักแฟนก็พยายามทำความเข้าใจ และพูดจาเหมือนเข้าอกเข้าใจเขา โดยการโกหกแฟนไปว่า เธอก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน และเธอก็เคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย เจนน่านั้นไม่รู้ว่าคำพูดของเธอนั้น จะทำให้แฟนหนุ่มของเธอ ตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตายในวันนั้นเลยทำให้เจนน่ารู้สึกผิดภายในจิตใจ เพราะเธอคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้แฟนหนุ่มของเธอตัดสินใจฆ่าตัวตาย ซึ่งพวกผู้ใหญ่ก็คอยบอกเธอว่า ตัวแฟนหนุ่มของเธอนั้นตัดสินใจแบบนี้อยู่ก่อนแล้ว และเมื่อเจนน่าไม่ขัดขวางเขา เขาก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้นลงไป เจนน่าได้ตัดสินใจหนีออกจากบ้านอีกครั้ง และเดินทางไปที่บ้านของสามีภรรยาสุดโรคจิต อย่างเอลลี่และแซม เพื่อขอร้องให้พวกเขาช่วยจัดการเลี้ยงดูเธอเอาไว้ และทำให้เธอกลายเป็นผักสวนครัว เจนน่าได้ลงไปอยู่ในพื้นไม้ที่เจาะเอาไว้เป็นช่อง เพื่อให้เธออยู่แบบพอดีตัว ก่อนที่เธอจะถูกจัดการควักลูกตา และเย็บใบหูให้ติดกัน เมื่อถูกกระทำแบบนั้นแล้ว เจนน่ากลับรู้สึกโล่งใจ และสามารถกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เรียกได้ว่าสนุกทุกตอนเลยก็ว่าได้ แถมแต่ละตอนก็ยังมีจุดเชื่อมโยงกัน ซึ่งตอนที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นตอนของเจนน่านี่แหละครับ ดูแล้วสนุก ลึกซึ้ง และมีอะไรมากกว่าหนังสยองขวัญคำพูดเพียงคำเดียว อาจจะทำให้ชีวิตของใครบางคน ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและการกระทำของเอลลี่กับแซมนั้น ก็เรียกได้ว่าสุดติ่งแห่งความโรคจิตของจริง โดยการเลี้ยงคนเอาไว้เป็นผัก เพื่อช่วยเหลือพวกเขาให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ โดยปราศจากความทุกข์ ซึ่งหากใครนะครับที่ชอบหนังสยองขวัญเป็นตอนๆแบบนี้ ผมยังมีอีกเพียบเลยที่จะเอามาเล่าให้ฟัง และถ้าใครอยากดูอีก ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Book of Blood ซึ่งหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ